สวัสดีครับผม MheeGamer วันนี้มาพูดถึงความรู้สึกหลังลองเล่น Black Myth Wukong เกมจากนักพัฒนาจีนที่มีดราม่าเรื่องความเท่าเทียมเรื่องอะไรไม่รู้เยอะแยะ ซึ่งก็เป็นเรื่องเลอะเทอะจากสำนักรีวิวฝั่งตะวันตกกันนะครับทำวิดีโอไว้ด้วยถ้าเกิดใครสนใจลองไปดู แต่วันนี้เนี่ยเรามาพูดเรื่องเกมล้วนๆดีกว่าครับ สั้นๆเลยคือของโคตรดีครับ เกมสนุกมากและถ้าเกิดคุณชอบเกม action adventure RPG ที่มี combat ลื่นไหล และภาพสวยมากๆ แนะนำให้ซื้อมาเล่นครับ และถ้าเกิดคุณเป็นเด็กไทยที่โตมากับไซอิ๋วควรซื้อมาเล่นเป็นอย่างยิ่ง ทีนี้ลองมาพูดแบบละเอียดละเอียดดีกว่า เกมนี้เนี่ยเป็นเกม action RPG ที่ถ้าเกิดใครเคยเล่นเกม God of War Sekiro หรือว่า Dark Souls คุณจะได้กลิ่นไอจากเกมพวกนั้นเยอะมาก แต่ว่าเกมนี้มันก็มีอะไรเป็นของตัวเอง คือมีความแตกต่าง หลังจากที่ดูcutscene เล่น tutorial บอสเสร็จ เราก็จะถูกโยนลงไปในเกม เนื้อเรื่องก็ไม่มีอะไรมากเราเป็นลิงที่ต้องตามหา relic ของซุนหงอคง ซึ่งมีด้วยกัน 6 ชิ้นเกมว่าอย่างนั้นนะจะมีบอสใหญ่ 6 ตัว อาจจะมี 7 ถ้าให้เดา ทีนี้เนี่ยเราจะถูกโยนลงไปในเกมเลยครับ เกมเป็น action adventure สไตล์ God of War แต่ว่าเกมไม่ได้เป็น Open World นะ มันจะเป็นด่านๆและเป็น Open Area ซะมากกว่า เนื้อเรื่องเป็นเส้นตรงทุกอย่างเป็นเส้นตรง แต่ว่าด่านเนี่ยค่อนข้างใหญ่ และมีอะไรให้เราสำรวจ โดยตัวละครของเราจะมี movement อย่างนี้ครับ โจมตีหนักโจมตีเบา แล้วก็ dodge โดดหลบไปหลบมา เวลาต่อสู้มันจะพึ่ง 3 อย่างนี้เป็นหลักครับ และยิ่งเล่นไปเนี่ยเราจะยิ่งปลดล็อกท่า skill ต่างๆ ที่ทำให้เกมสนุกขึ้นเกมค่อนข้างจะเริ่มช้านิดนึงคือ ตัวละครของเราเนี่ยมันถูกจำกัดด้วย movement แต่ว่าพอเราเล่นไปยิ่งสู้บอสยิ่งเล่นไปไกลเนี่ยมันจะมีfeature มี mechanic อะไรปลดล็อกเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ ตอนทำคลิปนี้ผมเล่นไปได้ไม่ไกลครับ เล่นไป2 chapter น่าจะปลดล็อกมาหลายอย่างแล้ว ตัวละครของเราเนี่ยนอกจากโจมตีหนักโจมตีเบา dodge เนี่ยเราสามารถแปลงร่าง transform เป็น monster ตัวอื่นได้ เป็น skill ของเรานะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราแปลงร่างแล้วเนี่ยเราจะได้ moveset อะไรของเราจะเปลี่ยนไป แต่ว่ามันใช้ได้ในเวลาจำกัด น่าจะแปลงได้หลายร่าง ยังไม่รวมว่าสามารถใช้พลังจาก monster ระดับหายากหรือระดับบอสที่เราชนะมาได้เนี่ย สามารถเรียกมันออกมาโจมตีศัตรูได้ครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้ และเกมนี้มันมีความเป็น RPG อยู่ครับ ยิ่งเราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยเลเวลของเราจะอัพ แล้วเราสามารถอัพ skill ได้ เกมนี้มี skill 2 สาย คือ Ability และ Spell เราจะได้ค่าพลังมาอัพ 2 อย่างนี้ Ability จะเป็นการอัพให้ตัวเราเก่งขึ้นในด้านต่างๆ อย่างพละกำลังเลือดเยอะขึ้น stamina เยอะขึ้น มีเซต combo ที่มากขึ้น มี stand หรือว่าท่าต่อสู้ใหม่ๆ ที่เก่งขึ้น ในเกมนี้เนี่ย มันจะสามารถเปลี่ยน stand เปลี่ยนท่าตั้งรับท่าต่อสู้ได้ 3 ท่า ซึ่งทั้ง 3 ท่ามันก็ทำให้ move หรือ gameplay เปลี่ยนไปนิดๆหน่อยๆ ส่วนการอัพอีกสายจะเป็นอัพ spell ครับ spell พวกนี้เนี่ยก็คืออันที่ผมบอกแหละว่า เราสู้บอสแล้วมันจะปลดล็อก ability ใหม่ๆมา ซึ่งมีอะไรเท่ๆเยอะ อย่างการหยุดศัตรู เราสามารถเอาแต้มที่ได้เนี่ยแทนที่จะไปอัพตัวให้เก่งขึ้น มาอัพท่านี้ให้หยุดศัตรูได้นานขึ้น หรือศัตรูที่โดนหยุดจะโดน damage มากขึ้น หรือเราสามารถแปลงร่างได้นานขึ้นอะไรประมาณนี้ครับ แล้วเรื่องการอัพเรื่องการสร้างตัวละครเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีมาก เพราะเราสามารถกลับไปที่จุด save แล้วก็เปลี่ยน build ของเราได้ตลอดเวลา คือถ้าเกิดรู้สึกว่าอัพผิดเล่นไปแล้วเฮ้ยทำไมมันไม่เก่งเลยว่ามันไม่ค่อยเข้ามือ เรากลับไปที่ bonfire เรียก bonfire เลยจริงๆเกมนี้เป็นศาลนะครับ เรากลับไปที่ศาลเราสามารถแก้ไขการอัพ reskill ใหม่ได้เรื่อยๆทำให้รู้สึกว่าไม่ได้ทำอะไรพลาดไป หรือว่าถูกจำกัดอยู่กับ playstyle เดียว สามารถยืดหยุ่นและเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ ถ้าเกิดไปสู้บอสแล้วไม่ชนะ ก็กลับมาปรับ playstyle ตัวเอง มันทำให้รู้สึกไม่ถูกบีบคอประมาณนั้น นอกจากนี้เกมยังมีระบบเกียร์ก็คือเราชนะบอสสำรวจเราก็จะได้อุปกรณ์ใหม่ๆมา เป็นเสื้อผ้าหน้าผม แล้วก็มี stat ที่ต่างกันไป มีเซตชุดอะพูดง่ายๆ ชุดแต่ละชุดจะมีความสามารถที่แตกต่างกัน มีค่าสถานะที่แตกต่างกัน ความสามารถก็กันพิษกันไฟเป็นเซตเลยนะครับ จะใส่ตรงเซตหรือว่าจะปรับเอาตามที่เราชอบก็ได้แล้วนอกจากนี้ก็มีอะไรอัปเกรดนิดๆหน่อยๆครับ อัปเกรดพวกเสื้อผ้า อัปเกรดยา อัปเกรด monster อัปเกรดพลังที่เราเก็บมาได้ โดยการรวบรวมทรัพยากร จากการปราบ monster หรือว่าเก็บเอาตามทาง เก็บดอกไม้ใบหญ้าเอามา craft ของอะไรประมาณนั้น โอเค มีเรื่องอีกเรื่องที่อยากจะพูดก็คือเรื่องบอสครับ จากที่เล่นมาถึงตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าเกมออกแบบบอสมาดีมากครับ บอสแต่ละตัวมีเอกลักษณ์มี skill ของตัวเองที่ทำให้เรารู้สึกว่านี่มันไม่ใช่การ reuse ไม่ได้ใช้บอสเดิมเอามาสู้ ทุกครั้งที่สู้บอสก็เลยรู้สึกว่ามัน fresh อะรู้สึกใหม่ตลอดเวลา รู้สึกว่าทีมงานน่ะตั้งใจทำเกมนี้มากๆ บอสไม่ยากไม่ง่ายจนเกินไปกลางๆแล้วกันครับ ไม่ยากแต่ว่าสู้สนุกอะแล้วภาพก็สวยมากด้วย จากประสบการณ์การเล่นเกือบๆ10 ชั่วโมงเนี่ยผมรู้สึกว่าชอบมากนะครับ และแนะนำให้คุณซื้อเป็นอย่างยิ่ง ถ้าเกิดคุณชอบเกมแอคชั่น ชอบ God of War ชอบ Sekiro ชอบ Dark Souls และงานภาพสวยแบบสวยมากๆ คุณเห็นในตัวอย่างที่เขาเอามาเปิดยังไง ถ้าคอมคุณปรับไหวคุณปรับได้อย่างนั้นเลย ซื้อเลยเกมนี้สนุกแน่นอน แต่ถ้าเกิดจะให้ตินะครับ เกมมีจุดติอยู่ อย่างเรื่อง Hitbox ผมรู้สึกว่า Hitbox บางทีรู้สึกแปลกๆ แล้วก็เรื่อง Performance ที่ยังมีการกระตุกนิดหน่อย ผมใช้ 4080 เล่นใน Resolution 2K รู้สึกว่าบางครั้งมันจะมีการกระตุกนิดๆหน่อยๆ เรื่องการสำรวจ ซึ่งไม่รู้จะเป็นข้อติหรือเปล่านะ ผมรู้สึกว่าอยากให้ map มันใหญ่กว่านี้นิดนึง มีอะไรให้สำรวจกว่านี้นิดนึง ตอนนี้เนี่ย map มันเป็นเส้นตรงครับ มันไม่ใช่ว่าไม่มีอะไรให้สำรวจนะ มันมีอะไรให้สำรวจ มีความลับ มีเดินไปตรงนู้น เก็บนู่นเก็บนี่เพื่อเจอกับบอสลับ หรือ mini boss ที่อยู่สุดทางแยก แล้วเราก็จะได้ ของพิเศษมาจะเป็นของสวมใส่หรือของ craft หรือว่าพลังใหม่ๆแล้วทุกทางแยกที่เราแยกไปอ่ะมันจะมีทางลัดวนกลับมาที่ทางใหญ่มันจะเป็นแนวนี้ครับผมสนุกกับการออกนอกเส้นทางมากแล้วผมรู้สึกว่ามันน้อยไปนิดนึงสำหรับเกมนี้แมปมันกว้างแต่ว่ามันมีอะไรมากกว่านี้ได้แต่โดยรวมน่าจะประมาณนี้ครับเป็นเกมที่ชอบมากๆถ้าเกิดให้คะแนนตอนนี้คงเป็น8หรือ9คะแนนเลยรู้สึกชอบมากนะครับปกติผมจะไม่ค่อยพูดคะแนนใน First Impression เพราะว่ายังเล่นไม่จบนะก็เลยไม่รู้ว่าพอเล่นต่อไปมันจะสนุกเหมือนตอนที่เราเล่นช่วงนี้หรือเปล่านะครับแต่ก็เอามาเล่าให้ฟังกันครับกับความรู้สึกหลังลองเล่นสำหรับวันนี้เนี่ยผมหมีเกมเมอร์ขอตัวไปก่อนถ้าชอบฝากกด subscribe ด้วยถ้ากดอยู่แล้วอย่าลืมเช็คว่ากดกระดิ่งหรือยังถ้ายังฝากกดด้วยเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆวันนี้ก็ไปแล้วสวัสดีครับ